เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณเงินทองงอกเงยมีสิทธิ์ที่จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานอย่างหนักมาตลอด เรื่องของการงานโดยภาพรวมถือว่าดีแต่ทางที่ดีควรจะรอบคอบให้มากกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารหรือสัญญาเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักแม้ว่าจะเถียงกันบ้างแต่ก็กลับสู่โหมดปกติอย่างรวดเร็วส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พูดคุยกับใครสักคนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษาดูใจกันไปแบบช้าๆไม่เร่งรีบ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงเพราะกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในกระเป๋าอีกไม่ช้าไม่นานแล้วเรื่องของการงานดวงการงานของคุณคะแนนดีให้เต็ม10ไปเลยโดยเฉพาะงานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีและเกินความคาดหมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักหากมีเรื่องเคืองใจก็จะคลี่คลายหายไปในไม่ช้าส่วนคนโสดแม้ว่าโสดแต่ก็มีความสุขดีไม่ต้องเดือดร้อนอะไรมากมายสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินของคุณจะมีรายได้เข้ามามากในช่วงนี้แต่จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายไปเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวเรื่องของการงานการงานของคุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีและขอให้คุณเตรียมตัวเอาไว้เพราะมีโอกาสที่จะรับผิดชอบโปรเจกต์งานใหญ่ ในอนาคตเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความผูกพันแยกจากกันไม่ได้กันเหมือนทุกวันที่ผ่านมาคนโสดโลกจะเหวี่ยงคนดีๆโปรไฟล์ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอีกไม่ช้าไม่นานแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณดีโดดเด่นแบบระยะยาวรายได้ไหลเข้ากระเป๋าแบบรัวๆแถมยังมีโอกาสได้ลาภก้อนโตจากความภาคเพียรพยายามของคุณอีกด้วยเรื่องของการงานการงานค่อนข้างเหนื่อยมากแต่ก็เฮงมากเช่นเดียวกันช่วงนี้คุณมีงานที่จะต้องรับผิดชอบจำนวนมากแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็ราบรื่นดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักต่างคนต่างคอยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่อายุต่างกันเล็กน้อยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินของคุณโดยพื้นดวงถือว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งหากวางแผนการลงทุนแบบระยะยาวก็ยิ่งทำให้คุณมีเงินเป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานการงานของคุณในช่วงนี้ดวงการงานถือว่าจัดหนักจัดเต็มเลยมีความมั่นคงมากคุณจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีขึ้นทีละขั้นอย่างสวยงามเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเป็นเหมือนเพื่อนกันมากกว่าคู่รักไปจับมือยืนเคียงข้างช่วยเหลือกันทุกอย่างส่วนคนโสดจะต้องครองโสดต่อไป เพราะยังไม่เจอคนที่ใช่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คุณจะหาเงินได้เป็นจำนวนมากรายได้หลักและรายได้เสริมแถมยังมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโตอีกด้วยเรื่องของการงานดวงการงานของคุณจากร้ายกลายเป็นดีและดีมากๆคุณจะโดดเด่นเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแซงทางโค้งแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักหากมีเวลาให้กันอีกนิดก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณความรักมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นส่วนคนโสดช่วงนี้คุณค่อนข้างเนื้อหอมมากแบบชนิดที่ว่าอยู่เฉยๆก็มีคนมารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินยิ่งหาเงินได้มากก็ยิ่งต้องวางแผนการเงินให้ดีเพราะจะทำให้ฐานะของคุณดีขึ้นเรื่องของการงานคุณก็จะต้องใช้พลังงานสำหรับการทำงานในช่วงนี้จะต้องระวังเรื่องสุขภาพและความเครียดไว้ให้ดีขอให้คุณอดทนสักนิดเพราะเดี๋ยวงานของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นเองหากลองหาเวลาเปิดใจคุยกันสักครั้งส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนต่างถิ่นต่างภาษาดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ